นี่นะคะ ว่านแล้วก็ต้นไม้ที่ป้าเอาใส่ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยคอกมันกำลังงามนะคะกำลังงามเดี๋ยวป้าจะเอาปุ๋ยน้ำนี่มารด กุหลาบซะหน่อยนะคะเดี๋ยววันหลังเราเอาปุ๋ยมาใส่ตามว่านแม่ตุ๊ตาว่านกอนั้นอุ้ยเขียวสวยมากเลย เนี่ย ว่านกอนี้นะคะเนี่ยเขียวสวยมากเลยได้เป็นปุ๋ยนี่ค่ะ เดี๋ยวจะต้องเอาใส่ กุหลาบแปลงนี้ก่อนเนาะ น้ำเหลือน้อยแล้ว ต้องเอาเข้าไปใส่ตั้งแต่กอข้างในโอ้โหเนี่ยเอาใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำนะคะกำลัง แตกยอดเยอะเลยทุกท่านกำลังแตกยอดเยอะเลยหวังว่าจะมีดอกออกเยอะๆเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ปุ๋ยเร่งดอก ดอกดก ดอกใหญ่แล้วก็สีสวยคนว่า คนขายเขาโฆษณานะเนาะ เนี่ยยอดเยอะมากเลยอยากจะเห็นดอกของเจ้าเยอะๆเลยนะเจ้าเนี่ย เป็นกอเก่าที่ติดแล้วนะคะนั้น นี่ก็คือต้นที่ปลูกใหม่นี่คือกอเก่านะคะป้าตัดแต่งกิ่งมันกำลังแตกยอดเยอะเลยกอเก่า กอใหม่ก็หวังว่าจะติดนะคะ เพราะว่าได้ปุ๋ย เยอะเหมือนกัน กอเก่าที่ติดแล้วนี้ตัดแต่งแล้วก็ออกยอดเยอะจริงๆเลย หวังว่าจะได้สวนกุหลาบงามกลับคืนมานะคะ ได้สวนกุหลาบงามกลับมาเด้อ น้ำมันใกล้จะหมดนะคะทุกท่าน น้ำมันใกล้จะหมดมันก็เลย สูบไม่ค่อยขึ้นนะคะ งาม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 มากๆนะจ๊ะ กุหลาบงามเอาใส่มะลิด้วย พอดีมะลิกอนี้อยู่ใกล้ๆก็ใส่เลยดีกว่านะ ใส่ไปเลยนะคะ ให้กินใบเร่งใบ นี่คือให้ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ ดอกดกสีสวย ดอกเยอะ ตามสลัดนะ เดี๋ยวป้าก็ จะหมดแล้ว เหลืออยู่ ก็ใส่รากไปใส่กอไปเลยนะคะ นี่นะคะใส่กอไปเลย เดี๋ยวป้าจะต้องเอาไปใส่แปลงนั้นให้เสร็จ โอเค แปลงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจะเอาไปใส่แปลงนู้นนะคะ ที่ป้าตัดแต่งกิ่งไว้ตอนนั้น ที่อยู่ข้างๆใกล้ๆหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงกับน้องไหมจอง คุณลุงกับน้องไหมจองก็กำลัง ตัก ใบไม้นะคะกำลังช้อนใบไม้ออกนะคะ ตักช้อนใบไม้ออกจากอ่างนะคะ ซึ่งเราเอามาเฉพาะช้อน บ่อนี้โดยเฉพาะนะคะเนี่ยช้อนบ่อนี้โดยเฉพาะนะคะ ไม่ต้องไปช้อนบ่อปลานะคุณลุง อย่าไปช้อนบ่อปลานะคะ เอาเฉพาะช้อนอันนี้มันจะได้สะอาด ห้ามเอาไปช้อนบ่อปลานะคะ คุณลุง มาเฉพาะอ่างนี้นะคะ เนี่ยคุณลุงกำลังช้อนให้ เดี๋ยวป้าก็จะเอา มาฉีดตรงนี้นะคะ เอาปุ๋ยป้าลืมสองกระถางนี้ เดี๋ยวป้าเอา ปุ๋ยมาฉีดสองกระถางนี้ก่อนเด้อ
บ่ทายบ่ทาย บ่ไปทายเอาแต่เช้านะ 6 โมง
เครื่องทายหลายเทือนแล้ว ตรงนี้นะคะ ป้าก็จะเอามาฉีด กิ่งนี้ด้วยให้ดอกใหญ่ดอกดกเหมือนกันนะคะ แต่ยังตัดแต่งไม่หมดเพราะว่าดอกเขา ยังไม่โรยนะคะ ยังไม่วายยังไม่โรยป้าก็เลยยังไม่ตัดแต่ตัดแต่งบ้างเป็นบางดอกที่โรยแล้วนะคะ ฉีดเยอะๆจะได้ดอกดกเยอะๆนะคะ หมดแล้วก็ปั๊มอีก ปั๊มก็ไม่ยากนะพอมันตึงๆหน่อยป้าก็ ตึงๆหน่อยก็ พอแล้วก็ฉีดง่ายมากเลย ว้าวป้าก็พูดอยู่ตลอดเลยว่าฉีดง่ายมากมันจะทุ่นแรงนะคะมันจะทุ่นแรงสำหรับป้าเยอะเลยนะคะในการที่ ให้ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยเร่งดอกกับต้นไม้นะคะ ใส่ดอกไม้ได้ทุกอย่างนะคะแต่ตอนนี้วันนี้ป้าเน้นใส่กุหลาบนะคะ แล้ววันกุหลาบกับกล้วยไม้ที่อยู่ตรงน้ำตกเดี๋ยววันต่อไปป้าก็จะไป ตามฉีดใส่โป๊ยเซียนใส่อะไรต่ออะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ไปฉีดกุหลาบสวนนี้ก่อนนะคะทุกท่าน